นี่เด้อ เอาละครับ เครื่องยกเครื่องวายครับ หนึ่งสอง ไป โอเค
เออคนเสียดำน้ำมือ เอาเอา ว้าตกแล้ว ไปออกไป
มือนี่มาเฮ็ดเลี่ยครับเฮ็ดเลี่ยแข่งกัน รูปร่างหน้าตาเลี่ยเซียนคำ โซ่ดูเซียนคำบอกขึ้นมาโซ่ดูเลี่ย ว้าว นี่ครับ เบิ้งเซียนซาด กับฟ้าขนมปัง เฮ็ดแข่งกัน ผู้ใด ออกฟังไก่สุดผู้นั้นตือขี่มิ้นหมอรูปหนาครับ เพื่อนเบิ้งเบิ้งเซียนเล่าเซียนเล่านี่มีหอดทง ทงศาสตร์ใดเซียน
สัตว์ สัตว์หมา
คนละลำครับนี่ของผมครับนี่ของผมนี่ คนละลำ
สัตว์จะเร็ว
คนละลำครับ
ผมมุนพี่ตั้งเลย ผมมาตั้งพี่
อุ้ย อยู่แล้วยังขาด จางขาด
ตั้งอกตั้งใจครับมาตอนนี้ถือกินหมอรูปนาเที่ยผู้ใดออกฟังไก่สุด เพิ่งเหรอครับสถาปนิกไอ้นี่การออกแบบเรือ การออกแบบเรือเทียนคำ
พับได้ดิ
สถาปนิกไอเลยนี่
พับได้ดิคนน่ะเออ
ปรับได้ โอ้ยเฮ็ดเข่าทาเว้ย คือคือคือ แต่งแต่งใบพัดลงไปมัน สิไปล่องวะ
เดี๋ยวมันเสียห้าป่ะ
เบิ้งเบิ้งเสี้ยนซาดกับเสี้ยนซาดที่ร่องให้เบิ้งครับ เอาปล่อย เสี้ยนซาดที่ร่องให้เบิ้งพี่น้อง โอ้ พันพันอันนี้บ่บ่เป็นตะถือดอกหาเบิ้งเสี้ยนคำ
น้ำโขไหมโอ้
<laughs> เลี้ยหัว เบิ้งเสี้ยนคำพี่น้อง โอ้ เทียนคำนี่คือเว้ย
โอ้น้ำใส่ยังน้อยวะวะ
เทียนเล่าใส่ใบพัดสวยไหม ใส่หัวดันกังหันล้มไหม เบิ่งหลอด นี่เรือพี่น้อง <laughs> นี่เรือเทียนใต้ อ่าเจ้ามันยังแน่พี่น้อง ถึงฟ้มถึงฟองน้ำ กัน
ห้องน้ำวันถือว่า
เอาละครับ ถึงเวลา ลงการแข่งขันครับ
ไปก่อน
เทียนคำ
หมดแล้วแจ็ค เจ็ดเล่าไปก่อนเลยไปเลย
เทียนเล่า
ยังยังยังคิวไปท่านแล้ว
เออโอเคเดี๋ยวถ่ายได้ว่าเป็นยัง คุณเล่คุณพุ่นพุ่นของคุณพุ่นไปของคุณเออของเริ่ม นี่ละ เทียนเล่าโซ่โซ่โซ่คูใจเออ เรือ ความไป คุณเอาลงอ๋อนี่ลงไปนี่ได้นี่ นี่ละ
ผมบ่ยังลง
เออเดี๋ยวแต่สิปล่อยหมองเด้ก็คือจำหมองน้ำกันหมองเดียวกัน
เปียกวะ
เอาละครับ คิวแล้วไปนี่ยางที่ขาดเด้อคิวแล้วเลย
ไม่เริ่มแท้เนาะ
เริ่มเทเอาแล้วเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวเด้อ
เอาละครับหนึ่งนกทั้งวายครับ หนึ่งสอง ไป
ว้าว
ได้แล้วเว้ย
เรียบร้อยแล้วได้
โอเค
ได้
ได้
แล้วได้แล้ว
เอามาไปเจียนเจียนกำ หนึ่งสอง ป้า โอ้หนวไก่ก็งู
Red ค่ะ
อ๋อกำขึ้นมาไก่ก็ก็
บ่เอาแล้วเว้ยกลับขึ้นบ่เอา
เนาะ อ่านเหลือสู่สองก้นบัน เพราะมันก็ไปไกลอยู่ด้วยของหันนี่
โอ้มันปีนท้องแล้วเว้ย
เออเหลือสู่สองก้นเด้อ เบิ้งเรียกของแท้ของตรงแบบนี้
ตัดตัดตัดเอ้ยบ่เลียดำน้ำมือ เอาเอา
โอเค โอเคนะ ว้าจบแล้วนี่
เอาจบเสมันจะไปอยี่หรือไม่ห่วย ไปออกไปนั่น
เห็นเดียวพูดถึงคิดมอวันนี้
โอ้เดี๋ยวอีกเทียหนึ่งยี่ไหมห่วย ห้องซ่านเกิดซ้ำกันแล้วก็กูหันว่าไปเสเคลียร์กันนั่นละ
ตัว
เฮ้ยมันตรงดีเถอะวะ
อายืนเท่อีก
เฮ้ยซ้ำกันกับผมเลย
เท่ก็กู
เฮ้ยบ่ได้บ่ถึงเลย
เอา เอาตาไทยบัด
ปล่อยเหรียญ
ฮะ เป็นแต่เป็นได้ไทยประดิษฐ์ร่างขนมปังไว้ยังกะ
ช่วยเหรอวะกู
โอ้หวัน
กู ถูกก็มึงกำ แต่ว่าโอ้ยของเขากับว่าไก่ปันไดดอกเว้ย
อันโทษทง เตาข้านครับ
จบเดี๋ยวมึง
โอ้ล่วงมึง
เนี่ยเรื่องเนาะอุ้ย
เอามึงไปไว้ก่อนเลย
ผมถ่ายรูปมาล่องมั้ง
เอาเขาไม่ได้ท้ายว่างั้นน่ะนะ เว้ย มันจะไงสิไปวังกลัว
เอาให้เราสุดท้าย
เอาเปลี่ยนไหมเนาะ เอาเอาไปตั้งแต่ทางคุณมาซะ
เอามึงกับกูนะครับไหม
ได้คัดไทยเลย
อันนั้นกันเลย
บัวก็บ่สูงดอก บ่เอาเด้อคิ้วหัวเด้อ
ขี้ตม
โอ้สูหนา
นี่เรียกคือซ้ำนี่แหละมึงเจียวหยัง
หนาหนากูสิเป็นสิว
อ๋อมึงกับกูเลยเนี่ยอ๋อมา
ป้อมกูสิป้อมเลย มึงก็เป็นเสียว
โอ้อ๋อกูคัดไทยว่าที่
โอ้ขี้ตบตัวสัว เอาแล้วมึงเนี่ย เอาไป
เอาเล่นป่ะนี่
เออ
เอาเลย
เอา
กวดมึงอยู่ไปไหม
เว้ยเจ้าคือปล่อยไก่กับผมเถอะ
โอ้งานนี่ไหม
คือปล่อยอยู่นี่
อุ้ยจะบอกไป
ไปลูกไปไป
โอ้ข้านี่เคียงมอเตอร์ บ่มีใบพัดก็ไป แต่กูตำมึงกล้าเบาเด้อกูบอก
คุณเนาะ
มึงก็ไปดีๆเนี่ยเป็นหยัง
เพื่อนเพื่อนจะอยู่จะอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อกูจักแล้วกูเป็นหยัง
เอาเอาเลยแม่บัดนะเอาไปเลยไป
เออครับ
หนึ่งสอง
เฮ้ย
ไป
มึงมึงกูไปก่อนนะกู <laughs> กูไปแล้ว
รู้แล้วกูรู้แล้ว
เอ อ
มันเป็นอะไร
ผู้ใดถือผู้ใดถือ
มึงอะมึงจะคิด
บ่บ่สู้เอาไหมอีกรอบนึงซะ
บัวมึงนี่มาไม่แล้ว
บัว
มึงจะคิดดมมึงหยังมันนี่
เดี๋ยว
ฮะเจ้าเจ้าเจ้าภาพเจ้าคิดดมมึงหยัง
นะ เว้ยบังหันมันน่ะมันสู อีหลีดิ
บ่มีแล้วบ่มีแล้วบ่มีการแก้มือแล้วพอแล้วฮ้อนแดด
สิลองให้เบิ่งอีกตา
แจกไหมเปล่าแจกไหม
ต้องสิเปลี่ยนให้
แจกไหม
ยังกับผมนี่บ่
ยักตา
เออ อีกแค่ตาหนึ่งโอ้ยเฮ็ดมาตั้งโดน
บ่
มา
เนี่ย
เว้ย
มันจะหาคน
มึงอยู่ว่าท่านแล้วอยู่ไหมเว้ย
มันจะหาคนติดน้ำนี่วงส่งนี่
ว้า
ผมไกลสุดแล้วเนี่ยพี่
แพ้เด้งเดวะ
แค่อันอันนี้แรงเลยนะ
อันเหรอกูแพ้ขนมปังไงยังเดทันนี่อยู่นี่
แต่แต่ละคนนะ อันนี้เนี่ย เนี่ยแต่ละคนนี่
เอาละครับผมปล่อยซีลำพร้อมกันเดี๋ยวดูโซ่ดูของไผเออ เดี๋ยวเล่าลงมาเจ้า นี่ครับลำหนึ่งครับ วางวาง วางเลยเออ <laughs> ปล่อยไก่เถอะวะเว้ย หนึ่งสองไป ไปแล้วครับ ต้องไปไปต้องไป
กูรอดจะแล้วกู
ต้องไปไปต้องไป
เดี๋ยวจวง <laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยครับถือสอง มาเตรียมพร้อมเนาะผู้ใดเดถือไป
เอา เอาเบิ้งเบิ้งหุ่นเบิ้งหุ่นของเซียนเด้นั่นน่ะคืออยู่ไกลก็มู่ใช่ละเวลา
เอ อ โอเค มาบอกได้เถื่อง
บาด
ว่านะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพอถอดเสียงมันผิดกัน
เออทุก ทุกทุกทุกเหตุการณ์สองคนสูงเออ
โอ้โห ตาย
อ่า
ถอดเสีย
มามา เออเรียกกันสองคนสูงนะสูง
เดี๋ยว ว่าเปรี้ยว
เอามวยคู่แรกเริ่มต้นแล้ว
เอากูพูดไปไกลอยู่วะ
โอ้ย
เดี๋ยวถอดเสียงกัน
เอาหนาวกัน
<laughs>
โอ้ยว่ะ
คือที่พ่อแจกข้างนักเรียนบ้านเนาะยืนหัวควนบุ้ย
โอ้เดี๋ยวรถนี่ยกต้องเขาแล้วต้องแข่งดอก
เออไปเบิ่งเรียกของผู้แพ้กันนะ โอ้ย
พี่การใส่กันว่า ให้เขาพูดดัง
มันก็แม่นแล้วเอากล้องขนมปังเฮ็ดไหม
อ๋อ ย้อน ย้อนเทศบานไปเทียนี่ย้อนไป โอกาสหน้าเดี๋ยว เดียนสู่เขามาได้การโมดิฟาย
ปวดจริงๆ
การโมดิฟาย โอ้พ่อเจครับเสี้ยนผัน อย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
เอ้าเกือบทางเลย